ไม่ใช่เรามาทำความสะอาดด้วยกันเด้อจ้ะไปเลย เราบ่ได้เผาไปเปิด เราก็แค่เก็บขยะมาใส่ มาเก็บดูสิ นี่ไงของที่ มันจะเป็นเชื้อเพลิงได้ไหม นี่ถุงขนมน้องทิ้งนี่ นี่ถุงของใช้เราเนี่ย เราก็เอามา เป็นเชื้อเพลิงไง
นี่อันนี้เผาไป
กล่องโฟมก็เอาไปเผาเนี่ยถ้ายายเป็นคนนี้ นี่
ขอแม่เผา
เป็นขยะเป็นการ
ไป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 เอาที่
เผาขยะที่ได้ประโยชน์ด้วยเนาะ
อะ
สมุดน้องเลยเนี่ยเห็นว่าโอ้ มีทั้งสมุดเนี่ยไม่ใช้ใช่ไหมแม่เผา
อะไร ไม่ใช้
ไม่ใช้ก็เอาไปทำลายกองนี้ก็เอาไป ทำลายลงไป ให้เป็นเชื้อเพลิงด้วย
มีเชื้อเพลิง
นะ หาเชือกไป เออเออ ไปอาบน้ำไปโรงเรียนเลยอย่ามองกล้อง
ไม่เรียนหรอก
ขยะด้วยนะ
แล้วหนูจะ
เศษขยะเรานั่นแหละ
ไม่จะ
หมดแล้วหมดแล้วไปไปอาบน้ำไปโรงเรียน เอาเอาเอา ถุงอะไรถุงเท้าด้วยนั่นเอาออกไป ถุงเท้าพี่พี
อ่าเจ้าพี่ปิ๊บยังไม่เป็นประโยชน์เลยอะของหนูก็มาด้วย
เอาออกไป
ของแม่ก็มาด้วย
คือเอาไปเก็บไว้
หาหมดเชื้อก่อน
เอาขยะ แล้วทำว่ามันทำลายเลยเนาะ โอ้หมดแค่นี้ ก็เป็นการ ดูแลความสะอาดบ้านพี่น้องโอ้เย็น ร้อน เย็นเย็นเย็นน้องเย็นไหมล่ะมาผิงไฟน้องพิมพ์ บรรยากาศนี่เนาะ ก็ เป็นการนำขยะสิ่งที่เรา
ร้อนร้อนหน้าแล้วไม่ได้หรอ
เนี่ยเอาเอาขวดเนี่ยขวดพลาสติกน้องเอาไปไว้
ร้อนตัว
ขายสร้างรายได้ ตัวไหนที่เป็นขยะจริงๆนี่ไงขวดยาน้อง ก็เอาเททิ้งน้ำยาเททิ้ง แล้วก็เอาตัวนี้ไปเก็บใส่ ใส่ ใส่กระสอบไว้ในส่วนที่
ไฟลุกลามมาแล้ว
ส่วนที่เนี่ย เอาไปไว้ไว้ ไอ้นี่เดี๋ยวกินยานั้นเอาทิ้ง นี่เอาไปก็เย็นก็ค่อยเอามาทำลายเนาะ
ปลา
ไปด้วยกันเลย ดีจังเลย โอ้ ได้ ประโยชน์ อึบ อ่ะ หลายๆด้านเนาะ ป่าติโท หนาวหนาวนี่ย่างอุ่นเลย ผิงไฟหนาว
แม่
จากการ
หนู
ทำความสะอาดบ้าน
จะ ไม่
เออ ขนาดอันนี้ยังเอามาให้เป็นเชื้อเพลิงเลย แผงไข่ แผงไข่พวก อยากให้เพิ่นอยากให้ต่อ
ร้อนหน้าแล้วร้อนหน้าร้อนหน้า
ไปไปอาบน้ำ ทีนี้ร้อนแล้วเราก็ไปอาบน้ำได้ ก็ไปโรงเรียนนะคะ ไปเลย
โอ้ เป็นรูเลย
ดีจังเลยเนาะ ทำความสะอาดวันละน้อยละหน่อยเนาะ ก็จะได้ ไม่รกมากมาย
แม่ข้างหลังแม่ดูสิ
บ้านเรา โอ้ย ลมมาแฮง ลมมาแฮงก็จะพัดเป็นละอองเลย
อันนี้กาบอะไรเนี่ย
ด้านนี้ก็ต้องขุดดินเนาะ ขุดดินลงไปเพราะว่าตอพึ่งอยู่ข้างล่าง ค่อยๆทยอยทำความสะอาดไป โดยการนำขยะที่เศษ เรากินนี่แหละ ที่เราใช้นี่แหละ เอาออกมา ดูแลไปด้วย นี่คือการ ทำความสะอาดแบบบ้านๆของเรา คือเกี่ยวกับพวกเศษถุงพลาสติกที่เล็กๆน้อยๆ พื้นที่กว้างไง แล้วก็ไม่ได้แออัดคับแคบ ก็สามารถที่จะทำลายได้เนาะค่ะ บ่ได้ไป ที่รบกวนผู้ใด บ่ได้รบกวนผู้ใดดอกค่ะ ด้านนู้นก็เป็น ก็จะเป็นหยังล่ะเนี่ย เป็นคอกไก่จ้ะ เดี๋ยวแม่ไปนะ แป๊บนึง เดี๋ยวหนูจะพาเด็กน้อยลูกๆไปโรงเรียนแล้วจ้ะ อึบ อืม บ่เป็นหยังดอกเนาะ มันก็เป็นลานกว้างค่ะ เป็นลานกว้าง นั้นๆก็เป็นคอกวัวของหนู วัวก็อากาศหนาวเนาะ ก็อยากได้ไฟหนิงไฟพอดีเลย มาชมด้วยกันก็ขอบพระคุณด้วยจ้ะ เปลือกไข่ก็ยังมีอยู่ ปกติบัวผันก็เก็บเด้ เก็บเปลือกไข่น่ะ อ้อ เก็บไว้ค่ะ เป็น เอาไปเฮ็ดโปรตีนแล้วก็น้ำหมักใส่ พืชใส่ผักไหมคะ บ่ได้เอาทิ้ง บางเที่ยลูกๆก็เอามาทิ้งนำน่ะ ก็บ่เป็นหยัง ในส่วนบางส่วน ส่วนเล็กน้อย แต่บางส่วนเราก็เก็บ เก็บหลายๆอย่างอยู่เดะ มีประโยชน์ สิ่งที่เราเหลือใช้ หลายๆอย่างก็มีประโยชน์อยู่เด้อค่ะ เกี่ยวกับพวก พืชผักที่เรากินที่เรามีจำนวนเยอะๆเนาะก็เอามาหมัก บัวผันก็ยังมีน้ำหมักอยู่เดะ น้ำหมักเกี่ยวกับพู้นตะโดนโดนพู้นน่ะ หมักหยังล่ะ หมักมะม่วงไง มะม่วงที่ร่วงร่วงลงพื้นนี่หลายๆนี่ บัวผันก็หมักใส่ถังไว้ แล้วก็จะเอาน้ำตัวนั้นแหละเป็นน้ำหมักตัวนั้นละมาเป็นปุ๋ยชีวภาพใส่พืชผักอีกเนาะ บัวผันก็ยังทำไว้ตั้งไว้แถวข้างบ้านนี่ยังเต็มอยู่เดะค่ะ มีถังเปล่าๆนี่ก็ยังทำอยู่เนาะ เศษอาหารที่เป็นพืชผักน่ะ ก็เอาทิ้งลงไปทิ้งลงไปก็หมักอยู่เดะ ก็เพิ่นว่ามีกลิ่นเดะ ขนาดเอาไว้ข้างบ้าน เพิ่นเป็นจุลินทรีย์ไปเนาะ ก็เราเปิดออกมามันก็มีกลิ่นหอมนะ ถ้าทำนานแล้ว ทำไว้นานแล้วเขาจะไม่มีกลิ่นของเขา เขาจะเป็นเชื้อน้ำเชื้อที่หอมอยู่เดะ บ่ได้กลิ่นแรงฉุนเหม็นเดะค่ะ เพราะว่าเพิ่นเป็น เพิ่นเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว เป็นน้ำสีดำแล้วเนาะ ขอบคุณนะคะที่มาส่งกำลังใจ เดี๋ยวขออนุญาตไปเอากับข้าวหรือว่าไปส่ายข้าวนั่นเองเนาะ กิจกรรมของบัวผันก็ได้หลายแนวหลายอย่างนี่พี่น้องก็จนว่ามาเบิ่งชีวิตประจำวันบัวผันจนเสร็จเนาะ นี่ได้สองคลิปเนาะ ได้สองคลิป ได้หลายอยู่ นี่เวลานี่ก็สายแล้วบัวผันก็จะนึ่งข้าวแล้ว เอาข้าวไปส่ายพี่น้อง แล้วก็หยังล่ะนั่นล่ะถุงขยะตัวนี้ เอาไว้ถ้าเอาไปใส่ปุ๋ย เอาไปใส่ขยะอีกเนาะ บัวผันก็จะมาเบิ่งข้าวว่าสุกหรือยัง สุกแล้วพี่น้อง สุกแล้วนะคะ บัวผันก็จะไปใส่ล่ะ อืม เบิ่งข้าวก็บ่ได้เอาหอดช้อนมานำมาที่ ช้อนก็อยู่อีกหม้องพู้น อยู่บนบ้าน อืม สุกแล้วพี่น้องมา ควันได้เห็นหน้าหยีๆแบบนี้ เห็นหน้าตาความเป็นจริงเดะ อยู่กับสภาพนี้ เป็นแบบนี้เลย หน้าสดๆตอนเช้า ผมก็บ่หวีก็ประทานอภัยเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศนี้ตื่นขึ้นมาจับมาสร้างรายได้ด้วยกับกิจกรรมในครอบครัวเลยเนาะ ขอบคุณพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์ตลอดทุกๆวันนะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัย ปะไปกินข้าวเหนียวใหม่นำกัน ข้าวเหนียวร้อนๆ ไข่ต้มให้ลูกบุตรไปโรงเรียนจ้ะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกัน เดี๋ยวหนูขออนุญาตพักคลิปไว้ก่อนเนาะ พาลูกไปเรียนก่อน เดี๋ยวหนูจะมาทำคลิปให้เต็ม สิบห้า วินาทีนะคะ สวยหรอพี่น้อง สวยแฮง แดดบักอย่างดีพี่น้อง แดดแฮง พร้อมกับลมหนาว ไปขูดหินจักคราวพี่น้อง ไปด้วยกันเลยจ้ะ กับแสงพระอาทิตย์ก็จะจ้าเนาะ ก็ประทานอภัยเด้อพี่น้องมา อยู่กับแสงพระอาทิตย์จ้า บักอย่างแฮง จะขูดดินจักคราว บ่เห็นเลย ขอประทานอภัยเนาะ ด้านนี้ ถ้าบัวผันย่างออกไปจะเห็นบ่ ป่ะ บัวผันทำงานตัวนี้จักพับหนึ่งแล้วก็จะไปสร้างรายได้ ก็วิดีโอยาวสักแป๊บหนึ่งนะคะ ไปด้วยกันเลยจ้ะ ทางลงรถ รถหลาย เอาเสียงก็สิ ออกก่อน สักถังหน่อยนึง โอ้ ขูดหินใส่ทางลงรถ อืม ตรงเก่าๆก็เป็นหญ้าอยู่เนาะ ถากออกพี่น้องเหยียบหิน บ่ให้ลมพัดขึ้น เอาหินมาใส่ เป็นหินเนาะ ในเทื่อที่เอามาใส่ก่อนแล้ว เอามาปิดหน้ เทิงดิน เวลาลมพัดมาจั่งบ่ จั่งบ่ไง อากาศอีสานเราหน้าดินจั่งบ่ไง ใส่หินผสมนำ ลมยังบ่เป็นดินทรายเหนียวพี่น้อง เป็นจอบเหล็กเนาะพี่น้อง ออกข่าวบัวผันเลาะให้เพิ่นออกให้ เพิ่นจะได้ใช้งาน เป็นหินเป็นหิน มีมดพร้อม ต้องเอายามาใส่แถวนี้ มีมด อืม มันมันเย็นก็แล้วล่ะเป็นหิน เพิ่นก็เลยมักมาอยู่ ตัวนี้เป็นหญ้าแล้วล่ะ มันเป็นดินเก่า ก็แดดแสงแดดแรงขอประทานอภัยเด้อพี่น้อง กับแสงแดดแรงหลาย ก็พระอาทิตย์ จ้าล่ะค่ะ แต่ว่าแดดอุ่นอุ่น อากาศบ้านเราเป็นจั่งใดล่ะ บัวผัน อากาศบ้านเราเป็น ลมพัดวอยๆ หน้าหนาว ผมก็ฟูฟูแล้วบัดทีนี้ เพราะว่าลมพัด ลมพัดจนว่า มื้อวานลมแรง วันนี้ก็ ลมเบา ช่วงเช้าเช้าก็ ถ้ามีฝนตกรินปรอยปรอยก็จะยิ่งทำให้อากาศเย็น เมื่อวานฝนตกรินปรอยปรอยตอนเช้าเช้า ก็เลยทำให้ความเย็นตัวนั้น มาหลายขึ้น หลายขึ้น สองวันแล้ว อากาศหนาวรักษาสุขภาพเด้อจ้ะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขเดินทางปลอดภัยนะคะ มาชมบรรยากาศบัวผันทำกิจกรรมตอนเช้าๆก็ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะ ในเช้านี้ก็ขอให้ มีความสุขค่ะ หยิบจับทำอะไรก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ บรรยากาศมาให้เบิ่ง แสงแรง ก็ทำไปเสร็จแล้วล่ะ ไปครึ่งหนึ่ง เหลืออีกนิดนึง ก็มาขุดอีกนิดนึง ช่วงนี้พักก่อนเนาะ ขุดไปด้านโน้น ให้รถจักรยานแล่นลงไปด้านหลังนี้ได้ ขอบคุณพี่น้องที่มาส่งกำลังใจให้นะคะ บ๊ายบาย มาชมหน้าบ้านก็ขอบพระคุณค่ะ ลมหนาว โต้ลมหนาว บัวผันก็จะเป็นหน้าเข่ง ปากแตก เห็นบ่ ก็ต้องดูแลเนาะ ต้องทาลิปสติก ลิปสติกมันไว้ เพราะว่าปากจะแตก ตรงนี้ลมมาขอบปากเนื้อปากเราก็จะแห้งโดนผิว ตรงใบหน้าเราก็จะตึง ก็ต้องทาครีมทาโลชั่นเพื่อให้มีความมันเนาะ ผิวหน้าจะได้บ่แห้งบ่แตกเนาะค่ะ รักษาสุขภาพผิวกายกันนะคะทุกคน บ๊ายบายจ้ะ